สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำมาก แบบตกมาสองวันแล้วแบบว่าฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ วันนี้เราจะมาพามาดูกับ อ่ากล้วยไม้ลูกผสมนะครับ วันนี้ นี่ เป็นกล้วยไม้ลูกผสม ที่ปากดอก อ่า ปากสีแบบส้มโอรสสวยมาก ส้มโอรสออกออกแบบออกแดงๆนะฮะ ตัวนี้เขาจะเรียกเรียกว่า อ่า ชื่อนะครับ อ่า Dendrobium Jaiho Candy นะครับ หรือ ถ้าเรียกเป็น ถ้าเรียก ถ้าแบบว่าเรียกแบบเซตเองก็คือ เรียกหวายแคนดี้ สวย ดอกเขา อ่า ทรงต้นเขาก็จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะฮะ ดอกเขาก็จะประมาณใหญ่กว่าเหรียญสิบหน่อย แต่คือแบบว่าสวยงามเราบอกเลย ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ ระหว่าง คือมันผสมข้ามขั้นกันมาเยอะมาก เอาขั้นที่สอง เอา เอาขั้นล่าสุดเลยดีกว่า ขั้นล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นตัวแคนดี้นี่ก็คือ ระหว่าง อ่า ดอนมารี ดอนมารีผสมกับ อ่า อ่า อะไรนะเดี๋ยว อีกตัวหนึ่งอาจำไม่ได้ ดอนมารีกับ โฟติดอร์ น่า น่าใช่ เป็นลูกผสมระหว่าง ดอนมารีเข้ากับโฟติดอร์ เป็น ออกมาเป็น อ่า ออกมาเป็น โฟติมารี แล้วก็ตัวโฟติมารีเนี่ย มาผสมกับเอื้องแซะหม่น ซึ่งเป็นกล้วยไม้ป่าของตามธรรมชาตินะครับ โฟติดอร์ผสมดอนมารี ออกมาเป็น โฟติมารี ผสมอีกทีหนึ่งกับเอื้องแซะหม่นอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ อ่า หวายกลุ่มเอื้องเงินเนี่ย คือเขาจะเป็นเอามาทำลูกผสมเยอะครับ เพราะว่ามันมีลักษณะเด่นเยอะ เช่น กลีบหนา ปากสวย หรือถ้าเป็นพวกเอื้องตระกูลแซะนี่ก็จะแบบว่า ทรงต้นกระทัดรัด อย่างตัวนี้ก็จะได้ อ่า ทรงต้นของแซะมนมา มาพอสมควร ปกติ อ่า ดอนมารี เอื้องเงิน อะไรพวกเนี้ย ต้นจะสูงประมาณ สามสิบ เซนขึ้นไป แต่ตัวนี้คือได้ประมาณ สิบ สิบห้า เซน สิบห้า เซน มันเป็นสไตล์แบบว่าของเอื้องแซะหม่นที่แบบแคะๆหน่อย ต้นสั้นๆ แล้วดอก ดอกทรง ดอกลักษณะกลีบปากจะได้แซะหม่นมาเยอะด้วย ออกดอกง่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นลูกผสมในกลุ่มลูกผสมของพวกดอนมาลีวอติดอ อ่าแนวแนวเนี้ยลุ่งกมลอะไรพวกเนี้ยพวกนี้จะออกดอกง่ายออกดอกออกดอกตลอดนะฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันออกดอกง่าย ถ้าใครชอบไม้แบบว่าไม้เล็กๆเนี่ยตัวนี้โอเคเลย ทรงต้นไม่ใหญ่ไม่สูงกลีบปากเด่นมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆสวยมาก แล้วดอกเป็นบางดอกจะเป็นทรงทรงทรงหงายหงายลงฮะ กลุ่มเอื้องเงินบางชนิดจะเป็นทรงหงายลงแบบนี้เลย แต่ตัวนี้ก็จะเป็นทรงปกติทรงช่อปกติ โอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ